สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้นะคะ ป้าพรจะมา เรียกว่าแนะนำ การใช้แอปเป๋าตังนะคะหรือว่าโครงการคนละครึ่งนะคะที่ เราได้ใช้อยู่กันตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มใช้นะคะไปเริ่มใช้กันหรือยังคะ ก็ต้องทุกคนต้องเริ่มใช้ครั้งแรกนะคะก่อนวันที่5พฤศจิกายนนะคะ ก่อนวันที่5พฤศจิกาถ้ายังไม่มีการใช้นะคะพอถึง วันที่5พฤศจิกาเนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะคะถ้ายังไม่มีการใช้นะคะรัฐบาลเขาก็จะ เอาเงินที่เขาจะให้เรา 3,000 นะคะเขาก็จะเอาคืนกลับไปนะคะเพื่อที่จะให้คนอื่นนะคะต่อไปนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมยังอยากจะใช้อยู่นะคะต้องรีบไปใช้ครั้งแรกนะคะ ก่อนวันที่5พฤศจิกายนนะคะผู้คุณใช้ครั้งแรกแล้วเนี่ยคุณยังไม่ได้ใช้ต่อกันติดกันทุกวันก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าขอให้เปิดใช้ครั้งแรกก่อนนะคะ ใช้ครั้งแรกก่อนแล้วก็อาจจะเว้นวัน2วันแล้วค่อยไปใช้หรือว่าจะไปใช้ทีเดือนหน้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ภายในวันที่31ธันวาคม2563นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็จะมา บางทีนะคะทุกคนบางทีก็สงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าร้านไหนที่เข้าร่วมบ้างนะคะร้านไหนที่เข้าร่วมบ้างมันอาจจะไม่ร้อยเต็มไม่ 100% เต็มนะคะวิธีนี้แต่ว่า ก็ใช้ได้ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าบางร้านนะคะที่ป้าพรไปเจอนะคะคือบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงในนี้ไว้นะคะว่าเขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะแต่ว่าเวลาไปใช้จริงที่หน้างานจริงๆเนี่ย บางร้านน่ะเขาบอกว่าเขาใช้โครงการคนละครึ่งได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีชื่อร้านอยู่ในแอปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะก็คือเข้าไปที่ G Wallet นะคะเปิดหน้านี้มาแล้วเข้า G Wallet แล้วก็เข้าโครงการคนละครึ่งนะคะพอเข้าโครงการคนละครึ่งปุ๊บนะคะก็จะเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะร้านค้านะคะร้านค้าที่ร้านค้าในโครงการนะคะแล้วก็ กดเข้าไปเลยนะคะพอกดเข้าไปรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมพอรูปร่างเป็นแบบนี้อันนี้ให้เราดู ช่องนี้นะคะก็คือพื้นที่ใกล้เคียงนะคะถ้าเกิดพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้เราไม่เปลี่ยนนะคะก็คือให้มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะจับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่ใกล้เคียงกับบริเวณที่เราอยู่นะคะขึ้นมาให้เราเห็นแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะให้ ครอบคลุมให้มันแคบกว่านี้เราก็ใส่ ตรงนี้ไปว่าเราอยู่จังหวัดอะไรนะคะสมมุติว่าเราอยู่ที่จังหวัด ป้าพรอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะเราก็จะไปหาสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมหาสุพรรณบุรีสอเสือเจอแล้ว มายังเดี๋ยวนะคะ เลยแล้วเดี๋ยวนะคะขอหาสุพรรณบุรีก่อน สุพรรณบุรีนี่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ไป ก่อนที่เราจะค้นหานะคะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะค้นหาตรงเนี้ยถ้าเราบอกร้านอะไรก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการแค่ว่า อยากจะได้พวกสินค้าทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับอาหารนะคะหรือต้องการเป็นพวกอาหารเราก็อาหารและเครื่องดื่มตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อสินค้าทั่วไปเราก็กดที่สินค้าทั่วไปก่อนนะคะเขาก็จะครอบคลุมให้เราแคบขึ้นนะคะก็คือจะมีแต่สินค้าที่ใช้จะไม่มีเรื่องของกินอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเขาก็จะมีชื่อร้านบอกเห็นไหมคะคุณผู้ชมชื่อร้านนี้ร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเราเดี๋ยวว่าอ๋อร้านนี้เดี๋ยวลองดูซิว่าเรารู้จักร้านนี้เราเคยได้ยินชื่อร้านนี้เราก็กดเข้าไปนะคะ เราก็กดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีแผนที่เห็นไหมคะเขาก็จะมีแผนที่มาให้เราคราวนี้เสร็จแล้วแผนที่เราก็อยากจะรู้ว่าแผนที่นี้มันอยู่ตรงไหนนะเราก็มาเลื่อนแผนที่ดูอย่างที่เราดูแผนที่ทั่วๆไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็นะคะเราก็จะมาเลือกดูว่าอ๋อร้านนี้มันอยู่ตรงนี้อ๋ออะไรอย่างนี้นะคะก็คือเขาก็จะมีที่อยู่บอกให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีที่อยู่บอกด้วยว่าที่อยู่เนี้ยอยู่ตรงไหนหมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอะไรของอำเภอนั้นอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือ การหา ร้านค้านะคะการหาที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะคุณผู้ชมคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราออกมาแล้วเราอยากจะหาประเภทที่ว่า ของกินบ้างนะคะเราออกมาแล้วก็มาหาอาหารและเครื่องดื่ม คราวนี้เสร็จแล้วเราก็เข้าไปหาเราก็มาเลือกดูนะคะว่าร้านไหนบ้างนะคะที่เข้าร่วมอย่างเช่นครัวน้ำค้างร้านนี้นะคะประเภทนี้นะคะคราวนี้ก็เข้ามาปุ๊บนะคะบางร้านเขาก็จะมีละเอียดให้เราหน่อยก็คือมีรูปหน้าร้านนะคะแล้วก็มีอาหารอะไรประมาณนั้นเนี่ยอย่างร้านเนี้ยเขาก็จะมีเมนูมีรูปหน้าร้านให้เรารู้ว่ามีชื่อร้านอะไรประมาณนี้นะคะแต่บางร้านเขาก็จะไม่มีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมบางร้านเขาก็จะแค่ปักหมุดนะคะมีแผนที่อย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม นี่แล้วคราวนี้อันนี้มีชื่อมีรูปหน้าร้านนะคะแล้วก็มีบรรยากาศในร้านอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีแผนที่ด้วยนะคะ เขาก็จะบอกเวลาเปิดปิดอันนี้จะละเอียดหน่อยนะคะเวลาเปิดปิดวันจันทร์วันอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกให้นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมคะอันนี้ป้าพรเจอมานะคะแนะนำเลยนะคะว่า เวลาที่คุณผู้ชมเข้าไปในร้านนั้นเช่นเราจะไปกินอาหารอะไรของเขาก็แล้วแต่อันนี้สมมุติเรื่องการกินมาก่อนนะคะอาหารมาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เข้าไปในร้านนะคะแล้วก็ หาก่อนที่เราจะสั่งอาหารเขานะคะเราถามเขาให้มั่นใจก่อนนะคะว่าเขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไหมนะคะเขาได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเปล่านะคะถามเขาก่อนที่เราจะสั่งอาหารนะคะคุณผู้ชมอันนี้เจอมาแล้วนะคะ ก็ถ้าเราดูในนี้นะคะเราดูในนี้ว่าร้านเขาเข้าร่วมก็จริงนะคะแต่ วันนี้มันเป็นวันที่ 26 นะ เปิดใช้มาได้แค่ประมาณ 3 วัน นะคะ บางร้านยังใช้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม บางร้านยังใช้ไม่ได้โครงการคนละครึ่งนะคะ ยังใช้ไม่ได้ อันนี้เราไม่รู้เหตุผลของร้านว่าเพราะอะไรนะคะ ว่าเขาถึงยังใช้ไม่ได้นะคะป้าพรเจอมาแล้ว ก็คือเข้าไปแล้วถามเขาก่อนว่าใช้โครงการคนละครึ่งได้ไหมเขาก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าใช้ได้โอเคเราก็สั่งอาหารไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางร้านเขาบอกว่าตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ หมายความว่าคุณผู้ชมต้องจ่ายเองเต็มราคาเลยนะคะ ไม่มีคนละครึ่งนะคะ ก็คือ 100% เต็มยอดอาหารเป็นเงินเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายไปเต็มเลยนะคะ รัฐบาลไม่ได้ช่วยเพราะว่า ร้านเขายังใช้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้แนะนำเลยว่าให้ถามก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะคุณผู้ชมคะก็ คือที่อธิบายมาคุณผู้ชมงงไหมคะไม่น่างงเนอะเพราะว่าการเข้าไปดูนี้ส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็จะทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมมานิดเดียวก็คือร้านนั้นให้ถามก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะใช้บริการนะคะ ก็ให้ถามก่อนว่าใช้ได้หรือยังนะคะ บางร้านยังใช้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ป้าพรเจอมาหลายร้านแล้วนะคะ คือยังใช้ไม่ได้ เขาก็บอกเขาสมัครเข้าร่วม แต่ว่าเขายังใช้ไม่ได้นะคะ โอเคให้ถามก่อนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายเต็มเนาะเราจะได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่รัฐบาลเขาให้เรานะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็เข้ามาปกตินะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้มันนานเกินไป เดี๋ยวป้าพรขอใส่รหัสแป๊บนึงนะคะ ค่ะ <coughs> ก็คุณผู้ชมก็เข้ามาหน้านี้แล้วก็เข้าไปปกตินะคะ ไป G Wallet อย่างนี้แหละค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็มีเข้าไปอันนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าโครงการนั่นนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรคุณผู้ชมน่าจะทำได้อยู่ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเพียงแต่ว่าแนะนำเพิ่มเติมแค่นั้นเอง ตรงนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ เขาก็จะสุ่มร้านที่ใกล้เคียงบริเวณที่เราอยู่มาให้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเราจะสุ่มถ้าเราอยากจะให้มันครอบคลุมแคบกว่านั้น เราก็ใส่จังหวัดไปนะคะเขาก็จะขึ้นมาให้แล้วก็ถ้าไม่เลือกหมวดหมู่เราก็ไปค้นหาได้เลยนะคะเขาก็จะมีหมวดหมู่อย่างเงี้ยมาให้เราเลือกนะคะ โอเคนะคะ คุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ก่อนวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ไม่อย่างนั้นสิทธิ์ของท่านจะไม่มีจะใช้ไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่มีให้ป้าพรนะคะ ขอให้ทุกคนได้ไปใช้สิทธิ์กันให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกับป้าพรคลิปหน้าสวัสดีค่ะ